ครับ สวัสดีครับ คลินิกห้องน้ำนะฮะ เข้าดำเนินงานนะติดตั้งอ่างล้างหน้าฝั่งใต้เคาน์เตอร์ พร้อมกับก๊อกผสมลงอ่างล้างหน้าแบบ เซ็นเตอร์ แปด นะฮะ โอเค เซ็นเตอร์ แปด เป็นแบบไหนเป็นยังไงนะฮะ เซ็นเตอร์ แปด ก็คือ ก๊อกสามรูนะฮะ ก็คือฝั่งขวาน้ำร้อน เอ้ย ฝั่งขวาน้ำเย็น ตรงกลางเป็นก๊อก ฝั่งซ้ายเป็นน้ำร้อนนะฮะ แล้วก็เรา เวลาเราเจาะเราก็จะต้องแบ่ง center มาฝั่งน้ำเย็นฝั่งน้ำร้อนให้มันเท่ากันนะมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือ เซ็นเตอร์ แปด ก็ กำหนดคร่าวๆไว้ว่าฝั่งนี้มา แปด เซนฝั่งนี้มา แปด เซนนะหรือว่าจะมากกว่า แปด เซนก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็ให้มันได้กึ่งกลางของไอตัว ตัวอ่างล้างหน้านะมันก็จะดูสวยงามนะครับ โอเค เซ็นเตอร์ แปด มันประกอบอะไรแบบไหนยังไงมาดูกันนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ เราจะสังเกตเห็นวาล์ว ฝั่งขวาเป็นน้ำเย็น วาล์วฝั่งซ้ายเป็นน้ำร้อน แล้วก็ตัวชุด spout นะวิธีการก็ มันจะมีเกลียวน้ำเข้าแล้วก็น้ำออกให้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะก็คือตรงตรงด้านล่างเป็นน้ำเข้าจากตัววาล์วเปิดปิดนะเข้ามาที่ก๊อกเข้ามาที่วาล์ววาล์วเสร็จขึ้นไปข้างบนสำหรับเป็น เปิดปิดนะครับพอเปิดน้ำออกจากวาล์วก็จะมาตรงนี้เป็นน้ำออกแล้วก็มาเข้าที่ตัวก๊อกนะฝั่งน้ำร้อนก็เหมือนกันฮะเข้าเปิดปิดแล้วก็ออกแล้วก็ถูกเชื่อมมาที่ก๊อกนะฮะแล้วก็รุ่นนี้พิเศษกว่า รุ่นอื่นๆหรือว่าแบรนด์อื่นๆก็คือ ไอ้ตรงแป้นล็อก ตัวเบ้าวาล์วเข้ากับตัวตัวเคาน์เตอร์เนี่ยรุ่นทั่วๆไปหรือว่าแบรนด์ทั่วๆไปอ่ะเขาจะมีแค่เพจทองเหลืองตัวนี้ให้นะฮะซึ่งเวลาขันถ้าเราขันไม่แน่นเนี่ยการใช้งานไปในอนาคต มันมีความเป็นไปได้ที่มันจะโยกหรือว่าหลุดหลุดแล้วก็มันตัวคลอนนะแต่ว่ายี่ห้อนี้แบรนด์นี้ฮะของ Kohler ดีหน่อยก็คือหลังจากที่เราล็อกไอตัวแป้นทองเหลืองตัวนี้เสร็จเนี่ยเขามีตัวเกลียวปล่อยแฉกเกลียวปล่อยปลายแฉกมาให้เพื่อที่จะขันให้ให้มันล็อกกับตัวแหวนสแตนเลสล็อกกับ เคาน์เตอร์อีกทีนึงก็คือเขาเรียกว่าพูดง่ายคือเป็นการล็อกสองชั้นนะโอเคแข็งแรงแน่นอนแล้วก็ไม่โยกครับแน่นมาก นะโอเคลักษณะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สวยงาม อันนี้เปิด อันนี้เปิด อันนี้ปิด อันนี้ปิด นะฮะผมเซตไว้ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ว่า อ่า จะให้ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเปิดตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งปิดก็สามารถเลือกได้นะแต่ว่าผมเซตไว้ให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งปิดนะเพราะว่า เวลาไม่ได้ใช้งานแล้วมันจะดูสวยงามกว่านะครับ ปรับแบบไหนปรับยังไงก็ คลายตัว นมหนูตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็ถ้าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งปิดนะฮะเราก็ยกขึ้นถ้าอยากให้ฝั่งฝั่งนี้เป็นตำแหน่งเปิดคลายเสร็จเรายกขึ้นแล้วก็กลับหัวมาแล้วก็ปักลงไปแล้วก็ล็อกนะฮะมันก็จะเป็นดึงมาตรงนี้เป็นปิดกลับไปทางนู้นเป็นเปิดนะโอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับสวยงามครับ นี่หน้าตาช่างส้วมในตำนาน ขอบคุณครับ